โอ้ย
น้องสายฝนน้องสายฝนสายฝนสวัสดีครับสายฝน
โอ้สบายดีพี่น้องทางฝั่งลาวเด้ อ ป้าพี่น้องมาแต่ฝั่งลาวพุ่นนะผู้บ่าวลาวก็มาว่าซั่น
เอาผู้บ่าวมาผู้บ่าวมาผู้บ่าวแฟนเพลง ผู้บ่าวแฟนเพลง เอฟ ซี
ตามจริงแล้วเพิ่นเป็นเพื่อนสาว เป็นพี่สาวกับแม่ค่ะ
เปิดสาวเฮาติ
โดย
อ่ะยังผลงานเพลงที่น้องคำหล้าสิได้ซ้อม แล้วก็ เอฟ ซี ของเฮาตอนนี้ก็ เอฟ ซี นั่นล่ะแฟนพันธุ์แท้เบิงสะบันค่ะซื้อบัตรซื้อปี้เขามาได้ให้กำลังใจเด้อใน ราคา สองร้อยสี่สิบเก้า บาทแพ็คคู่ในกลุ่มปิดนะคะ มื้อนี้หน้าฮ้านหน้าเวทีอยู่บ้านโคกศรีอบตโคกศรีของเฮาจังหวัดขอนแก่นมาหลายๆในเด้อมาให้กำลังใจกันมาหลายๆมาหลายๆแล้วก็คอมเมนต์เข้ามาเป็นพลังบวกหรือคอมเมนต์ ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตรงไหนสำหรับน้องคำหล้าคำหล้ามื้อนี้คำหล้ามื้อวานนี้ก่อนที่ยายนกน้อยฮู้จักแล้วก็คำหล้ามื้อนี้ซึ่งเป็นการพัฒนาการร้องเพลงของเพิ่นเป็นการต่อยอดให้พี่น้องได้ฟังกับฟังสะก่อนฟังสะก่อนจังว่าบ่ม่วนคันฟังจบแล้วบ่ม่วนน่ะก็ก็บ่ฟัง ก็บ่ฟัง <laughs> อ้าวมาเพลงอาจารย์ โอ้ย เฮาฟิวนี่ก็เอาแต่แต่ม่วนแต่เจ้าของนะเฮา ผู้ใดบ่ม่วนห้าหูไปโรงพยาบาลพะนะ <laughs> ไผบ่ม่วนงานนี่ผู้นั้นไปโรคตับ เออ ถูกต้องครับ เตียงก็ข้างหลัง อ่ะ
ผิดพลาดทางเทคนิคค่ะวันนี้
ผิดพลาดทางเทคนิคอ่ะ